พบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่นะคะ <laughs> วันนี้ได้ของเล่นใหม่ ไม่ได้ไม่ถึงนาที เผลอแป๊บเดียว ตุ๊กตาคอขาดหมีหัวขาด แม่น้อยหนาดึง แม่ดึงไม่ใช่ลูก เผลอแป๊บเดียว หัวขาดหายเลยหมี มันจะไม่ให้ลูกชายเล่น ไอ้แม่ตัวแสบ เอ้ย ถือลวดน้ำด้วยนั่นถือลวดน้ำด้วยนั่นแตกด้วยนั่น <laughs> มองอันตรายด้วยนั่นน่ะนะโอ้ ลวดน้ำนะครับลวดน้ำ ถือลวดน้ำแตกเลยได้นั่นนั่น ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออพอลือต้องเอาออก คึกคักคึกคักเหมือนเดิม ตัวแสบคึกคักเหมือนเดิม พอลือต้องรัดไว้นะ รัดไว้เด้อรัดไว้เด้ออย่าให้ถึงลวดน้ำเด้อ ว่าได้ได้ลวดน้ำได้นะ เดี๋ยวลูกโป่งจะโดนลวดน้ำ มาแล้วมาแล้ว ผมก็คึกคักเหมือนเดิมแม่แม่บอก ผมไม่เหนื่อยหรอกครับแม่แม่เอ้ยเนี่ยลวดน้ำเลย เอาออกไหมเจ้า โดนแน่โดนแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียว เสียวเสียวเสียว เอาเอาปึ๊กปักปึ๊กปัก อุ้ยอุ้ย อุ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมากผมไม่เหนื่อยนะครับแม่แม่ผมไม่เหนื่อย ผมไม่เหนื่อย ผมก็เหมือนเดิมครับ ตอนขึ้นรถมาผมก็ตื่นเต้นนิดหน่อย รู้สึกว่ากลัวนิดหน่อย เยี่ยวแตกใส่รถอึใส่รถ ขึ้นไปครั้งแรกแต่เก่งมาก วิ่งขึ้นก่อนแม่เลย เป็นยังไง แต่กลางวันไม่สดชื่นเท่าไหร่อากาศร้อนจัดมากเพราะว่า แดดส่องเอาสแลมปิดให้แม่น้อยหนาก็ดึงลงหมด แดดจนถึงค่ำ บ่ายมาแล้วก็มีแต่แดดเลย โอ้โอ้พอลื่นเลยผมมาจับเออ นั่นนั่นเออแตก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 ลวดน้ำคักๆเลยนั่นโอ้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  อย่านะครับอย่าให้แตกนะครับ ตุ๊ก อย่าให้แตกนะครับเป็นยังไง สนใจคนบ่เอาเลย สู้กันเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นั่นนั่นนั่นบักนุ่นนะบ่เก็บออกให้หมด เก็บออกให้หมด เอาไม้กวาดไปกวาดออกสิ อยู่นี่ก็กลางวันก็เงียบดีถ้าเผื่อว่าไม่ร้อนจัดก็นอนเขาก็จะนอนดีอยู่แต่อากาศมันร้อนเกิน วิ่งหาน้ำทั้งวันเลย เผลอไม่ได้ดึงสายยางเข้ามา เอาสายยางถึง อยากเล่นน้ำ เมื่อยละบ่เมื่อยละบ่ฮะข้อตกละเมื่อยละติ เลยเล่นบอลเร็ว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  เตะเลยเตะเลย <laughs> หมีคอขาดเลย คุณแม่น้อยหนาทำตุ๊กตาผมคอขาดเลย ผมกำลังเล่น คุณแม่ตัวแสบ แสบกว่าลูกอีกใช่ไหม แสบกว่าลูกแสบกว่าลูกอีกใช่ไหมครับ หาหยังหาหยังหื หาหยังครับ หาอะไรครับ ไปอาบน้ำเร็ว อาบน้ำไม่สดชื่น เล่นเหนื่อยแล้วอาบน้ำ อาบไปอาบมุมนู้นไกลๆ สวัสดีก่อน จ้า สวยๆ เสียง เสียงนำ เสียงอะยิ้มหวานยิ้มหวานแม่น้อยหน่ายิ้มหวานก่อน แม่น้อยหน่ายิ้มหวานเอายิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานหวานก่อน ยิ้มหวานหวานก่อนจะให้กินเร็วเร็วเร็ว น้อยหนา ขี้โกงแล้วขี้โกงแล้วขี้โกงแล้ว โกงแล้วนะ แม่น้อยหนาไม่กลัวม้านะแต่ลูกชาย ลูกชายสงสัยจะกลัวม้าเพราะว่ามีหมาสองตัว มามัดอยู่ใกล้ๆหมาร้องทั้งวัน ตัวเล็กก็ร้องตอบวิ่งหาแม่
เมื่อยหรอวะ
ทำไมไม่กินนมเลยครับ กินนมทีละนิดวันนี้อากาศร้อนบ่ กินไม่เยอะกินนมไม่เยอะวันนี้ กินทีละหน่อย
เอาลงไปเฮียนบ่หน่วย
ฮะ หน่วยหยัง
ขอบคุณแม่ไก่ด้วยนะต้นไอ้ต้นไหนไอ้ไอ้ไอ้ มันแก้วอ่ะมันแก้วมันแก้วอ่ะ เอากินทั้งวันเลย
ก็ขอบคุณแม่ไก่ นะคะที่ ได้มันแก้วมาให้แม่น้อยหน่าห้าถุงบำรุงน้ำนม
บำรุงน้ำนม
ก็ทานไปหมดแล้วสองถุงเหลืออยู่สาม ให้กินวันละถุง บำรุงน้ำนม ลูกชายจะได้ตัวตุ๊กปุ๊กเห็นไหมนั่นเอาเขามาอย่างในศอก เอาออกไปออกไปเอาไป
เอ้าจะลูก
เอาลูกบอลสีชมพูมาให้แม่ ใส่ใส่ใส่สีม่วงดิ ไม่เล่นแล้วเหนื่อยสงสัยจะเหนื่อยเพราะว่ากลางวันไม่ค่อยได้นอนอากาศเย็นแล้วกินนมสงสัยจะนอนเนาะ กลางวันร้อนจัด เหนื่อยอากาศมันไม่ <laughs> อากาศมันไม่ ยังไงล่ะมันร้อนเกินนะ
ถ้าไม่สะดุดมันก็จะวิ่งมันก็จะอย่างนี้แหละโทรศัพท์มันก็จะไปเรื่อยๆมันจะไม่จิ๊กจิ๊กจักจัก
ต้องไปถามหมู่เขาว่าเขาใส่แบบใด
เออ
เขาใช้เน็ตแบบไหน เขาถึงไม่สะดุด โทรศัพท์พอลือไหลที่ไรมันไหลไม่ได้มันไม่รู้อะไรมันหมุน คิดแต่หมุน เสียค่าเน็ตเดือนละสามร้อยห้าสิบ ถามก็ถามคนอื่นเขาก็บอกว่าสามร้อย เขาทำไมไม่สะดุดเขาไหลได้ แต่ของพ่อลือไหลไม่ได้ กินนมเลยครับ พ่อลือปลูกอ้อยก็ วัวเขาเข้ามากินหมดไม่เหลือ อ้อยขึ้นงาม เจ้าของไม่อยู่ เขาก็ปล่อยวัวมา เขาไม่ได้ปล่อยเพราะว่าวัวเขาไม่ไล่วัวตัวเล็กเขาไม่เอาเข้าคอก ก็ออกมากินอ้อย ลงทุนหมดตั้งเยอะ <laughs> คิดว่าจะได้ รอดูว่าถ้าโดนฝนเขาจะงอกขึ้นมาไหม กินนมแล้วแม่แม่เหนื่อยผมเหนื่อย เพราะว่าอากาศมันร้อนมากตอนกลางวัน แดดส่อง พรุ่งนี้ต้องหาวิธีทำใหม่แล้วต้องหาวิธีทำ กันสแลมใหม่ มัดไว้แล้วแม่น้อยหนาดึงลงหมด ไม่เล่นเลยแม่แม่ ง่วงสงสัยจะง่วง เป็นยังไงครับ คอตก เด็กหน่อยคอตก เดินคอตก หาบ่นอนบ่ ง่วงนอนก็ไปนอนเลย ถ้าง่วงน่ะ พักผ่อนให้เต็มที่ อากาศร้อนก็ไม่สดชื่นเหมือนเหมือนผู้ใหญ่เหมือนกันเลยเนาะทำอะไรก็หงุดหงิดถ้าอากาศร้อน มันไม่เหมือนอากาศหนาวอากาศหนาวมันสดชื่น ถ้าอากาศร้อนแล้วโอ้ย ทำอะไรก็ หงุดหงิดไม่สบาย ไปแล้ว เป็นยังไง เป็นยังไง เด็กน้อย ไปเล่นกองทราย เด็กไปเล่นกองทราย ทรายเอาลงไว้ตั้งแต่แม่น้อยหนามาอยู่ ยังเหลืออยู่ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ อ้อย ดูอ้อยพอลือ เหลือมาดองมาแดง วัวกินหมด เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับลูกชาย ง่วงบ่ ง่วงก็นอนเลย ง่วงก็นอนเลยครับ พักผ่อนเลยครับ บอกแม่แม่ผมง่วง กลางวันผมไม่ได้นอนเลยครับแม่แม่ อากาศร้อนมาก ผมนอนไม่ได้ วันนี้คงจะนอนตรงนี้แหละเนาะ กองทราย ปีนออกได้บ่ ฮะ ปีนได้บ่ อยู่นี่มันสูงกว่าอยู่พุ่นได้ สูงกว่าอยู่บ้านตะกลาง สูงกว่า สูงกว่านะครับ สูงกว่านะครับ กินเปลือก บอกแม่แม่ผมมาทำบุญนะครับแม่ เดี๋ยวเพชรจ้าเอาบุญไปฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตาม ช่องแม่น้อยนาแฟมิลี่น้องพลอยเพชรจ้า สวัสดีค่ะ